สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการเตี่ยกับเสี่ยนะครับ รายการที่พบกันเช่นเคย ทุกวันอาทิตย์ครับเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมง ทางช่อง taokaetv แห่งนี้นะครับ รายการนี้เป็นรายการที่ย้อนตำนานธุรกิจนะครับ และการสืบทอดกิจการจากรุ่นสู่รุ่นนะครับ ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่จะทำให้เถ้าแก่ที่รับชมอยู่นั้น ได้นำไปปรับไปใช้เพื่อให้ทายาทนั้นดำเนินธุรกิจได้อย่างประสบความสำเร็จครับ เรายังอยู่กับตำนานของกิจการคังกี่น้ำเต้าทองนะครับ โดยการสืบทอดกิจการมากว่า 5 รุ่น จึงทำให้มีเรื่องราวที่น่าติดตามอีกมากมายทีเดียวนะครับ ซึ่งในตอนที่ 2 ของ 1 ทศวรรษแห่งการก้าวเดินน้ำเต้าทอง เราจะนำเสนอเรื่องราวของคุณชวนธรรมสุริยะนะครับทายาทรุ่นที่ 4 แต่ก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวของคุณชวนนั้นนะครับ เราย้อนกลับไปครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เราได้นำเสนอเรื่องราวอะไรไปบ้าง
กว่า108ที่เดินมาบนเส้นทางธุรกิจสมุนไพรขั้นกี่น้ำเต้าทอง ได้ถ่ายผ่านกิจการมามากกว่า 5 รุ่นเลยทีเดียวค่ะ โดยผู้ที่เริ่มก่อตั้งกิจการน้ำสมุนไพรนี้ คือท่านคล้ายแซ่ธรรม ผู้ที่เริ่มจากการนำน้ำจับเลี้ยง มาขายในเพิงหมาแงน ก่อนจะพัฒนากลายมาเป็นร้านย่านสามแยกเจริญกรุง ที่แม้ว่าจะล่วงไปกว่า100 ปี แต่ร้านแห่งนี้ยังคงอยู่คู่กับคนไทยค่ะ กิจการถูกส่งผ่านมาถึงรุ่นที่2 โดยคุณองค์อาจธรรมสุริยะ ก่อนที่จะผ่านมาถึงคุณเสถียรเถ้าแก่วัย 84 ปีที่เราพูดคุยกัน ซึ่งการพัฒนาตลาดจากฐานเล็กๆ ไปสู่คนหมู่มาก รวมถึงการพัฒนาตัวสินค้าให้เจาะกลุ่มตลาดมากขึ้น ก็ได้เริ่มขึ้นในยุคของคุณเสถียรนี่แหละค่ะ
ผู้ซื้อมาซื้อหน้าร้าน เราทำไงครับไม่ให้เขาเสียเวลาเดินไปเดินมา เราก็ผลิตรุ่น ไม่ใช่ไอ้รุ่นต้ม นี้ใช้กระดาษ ทิชชู่ กระดาษทิชชู่ กระดาษกรองอ่ะ กระดาษกรองเย็บแล้วก็เอาไปต้ม แล้วถุงจะไม่เปื่อยไม่แตก พอต้มพอประมาณแล้วเนี่ยเอาถุงนี้ทิ้งได้แล้วก็ดื่มได้เลย
คุณเสถียรธรรมสุริยะเป็นเถ้าแก่ที่มีความคิดก้าวไกลนะคะ นอกจากจะพัฒนาตัว Product แล้ว การวางรากฐานให้ทายาทรุ่นต่อไปก็สำคัญค่ะ คุณเสถียรได้ปลูกฝังการเป็นเถ้าแก่ของขั้นกี่น้ำเต้าทอง ด้วยการให้ทายาทเข้ามาทำงานทีละน้อยกับกิจการ โดยเริ่มจากการบริหาร ซึ่งทำให้ทายาทนั้นเข้าถึงหัวใจของธุรกิจ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้ทายาทแต่ละรุ่นนั้นเกิดความภาคภูมิใจ และพร้อมที่จะรับมรดกก้อนใหญ่มาสานต่อในที่สุดค่ะ
และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวที่เราได้นำเสนอในตอนแรกของครั้งกี่น้ำเต้าทองนะครับ ในวันนี้ครับเราจะนำเสนอเรื่องราวของคุณชวนธรรมสุริยะนะครับทายาทรุ่นที่ 4 นะครับ ซึ่งมีเป้าหมายในการพัฒนาตลาดขยายตลาดให้มากขึ้นจาก niche market สู่ตลาดฐานใหญ่ จนนำไปสู่การปรับปรุงพัฒนาและเปลี่ยนแปลงในส่วนของตัว product นะครับให้มีความทันสมัยเจาะกลุ่มลูกค้าวัยทำงานตอนต้นด้วย หนทางจะราบรื่นและประสบความสำเร็จได้มากน้อยแค่ไหน ติดตามในเตี่ยกับเสี่ยช่วงหน้าครับ
เรื่อง ความ ลูกสองคนเนี่ยถ้าไม่กลัวเหนื่อย ครับ ว่าคนเราถ้าไม่กลัวเหนื่อยก็อะไรก็ได้ เป็นห่วงเหรอไม่น่าห่วงนะฮะมันก็อะไรก็แน่นดีนะฮะเรื่องความรู้ก็ดี นะครับ ความพร้อมก็มีนะครับเป็นแต่ความคิดนะฮะ นี่คิดใหม่ทุกวันเนี่ยคิดยังไงนะครับเมื่อไหร่มันจะคิดแล้ว มันลงตัวแล้วไม่ คือเงินทุนมีนะฮะไม่ใช่มีแล้วก็ลงไปแล้วหายลงไปแล้วหายนี่มันไม่ใช่นะแต่เราคิดว่าลงไปแล้วเนี่ย ต้องคิดให้ดีนะครับแล้วก็ วางเป้าให้ดีนะครับแล้วมันก็คง ไม่ทุกข์ไม่ร้อนกับมันนะแต่ว่าอย่าไปหวังผลเลิศว่า ลงแล้ว ลงไป100 ล้านแล้วได้100 ล้านไม่ต้องคิดแต่ว่าลงไป100 ล้านแล้วอย่าศูนย์